สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ของตาเกิดพารวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ ตาเกิดพารวยก็พาพี่น้องมาที่ ปฏิทินคำชะโนดนะครับประจำ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งปฏิทินคำชะโนดนะครับแต่ละเดือนแต่ละงวดก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับ ซึ่งวันนี้ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับที่ผ่านมานะครับวันที่สองพฤษภาคม นะครับ ปฏิทินคำชะโนดก็ ออกให้พี่น้องได้เห็นอีกแล้วนะครับโดยการ ออกมาแบบตรงๆนะครับที่เลข ประจำวันนะครับซึ่งเป็น เลขสี่สองนะครับ เลขประจำวันนะครับ คลิปที่แล้วนะครับผมทำให้ดู นะครับผมระบุที่ เลขใต้ท้องพญานาคกับหลังพญานาคนะครับซึ่ง อ่าก็ มีเลขที่น่าสนใจนะครับซึ่งมีเลข เก้าสอง นะครับ เก้าสองสองศูนย์นะครับ เก้าหนึ่งสองหนึ่ง ห้าเก้าสอง ห้าเก้าหนึ่งแล้วก็หลังพญานาคก็คือสี่เก้า นะครับเจ็ดเก้า สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดนะครับ แต่ อ่ามันก็มาออกที่เลขประจำวันนะครับที่ผมวงกลมไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเลขเมื่อวันที่สองนะครับลอตเตอรี่เมื่อวันที่สองนะครับออกมานะครับผมก็จดสถิติไว้เช่นเดิมนะครับนี่ นะครับโดยรางวัลที่หนึ่ง หกห้าแปด หกสี่สองนะครับ ล่างศูนย์เก้านะครับ เลขหน้าคือเจ็ดเจ็ดแปด ห้าหนึ่งแปดนะครับเลขท้ายสามตัวก็ ศูนย์สี่หนึ่งกับสามสองห้านะครับ ซึ่งมาวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้กับพี่น้องนะครับ ที่อยากจะซื้อ ลอตเตอรี่นะครับใน ราคาแปดสิบบาทนะครับโดยผมจะ ถ่ายคลิปให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ ถ่ายทอดคลิปให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ ลอตเตอรี่ใบละแปดสิบบาทนะครับใบละแปดสิบบาทนะครับถ้าถูกนี่คือไม่มีการหักเปอร์เซ็นต์นะครับ ถูกปุ๊บจ่ายปั๊บนะครับเดี๋ยวผมจะส่งคลิปให้ดูนะครับ
การซื้อโชคดีลอตเตอรี่ .com ขั้นตอนแรก กดที่ลิงก์หรือสแกน คิว อาร์ Code หลังจากนั้นเพื่อนสามารถเลือกตัวเลขที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับ กดได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลังหรือสองตัว แล้วกดค้นหา หลังจากนั้นตัวเลขก็จะขึ้นมาให้เพื่อนเลือกมากมายเลยครับผม เพื่อนสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเพื่อนชอบตัวเลขไหนมากที่สุดและเลขไหนจะเป็นเลขที่นำโชคและโชคดีที่สุดครับผม พอเพื่อนๆเลือกตัวเลขได้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนก็สามารถกดที่ตัวเลขที่ชอบที่สุดได้เลยครับผม เสร็จเรียบร้อย ตัวเลขนั้นก็จะอยู่ที่ตะกร้าของฉัน เพื่อนสามารถกดยืนยันการสั่งซื้อได้เลยครับผม พอยืนยันการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆจะมีเวลา สิบห้า นาทีในการโอนเงินครับ ซึ่งการโอนเงินนั้นก็ง่ายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ คิว อาร์ Code ของพร้อมเพย์หรือคัดลอกเลขบัญชี หลังจากการคัดลอกเลขบัญชีแล้ว เพื่อนก็สามารถไปที่แอปของธนาคารได้เลยครับผม กรอกตัวเลขที่คัดลอกมาได้เลยครับ กดจำนวนเงิน เสร็จเรียบร้อย ทำการโอนครับ ขั้นตอนต่อไป เพื่อนกลับมาที่หน้าเดิม แล้วกดเพื่อนหน้าสลิปครับผม หลังจากนั้น กดเลือกรูปที่เพื่อนโอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มีอยู่
คลิกเลยครับผม เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังจากนั้น
เฮ็ดคลิปอยู่
เพื่อนก็สามารถเช็คได้เลยนะครับว่าเลขที่เพื่อนเลือกนั้นอยู่ในระบบเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ เพียงแค่กดมุมบนขวามือครับผม
อะไรจะละ
กดเรียบร้อย
ที่ในถังนี่แหละ
เลือกประวัติสั่งซื้อ แล้วลอตเตอรี่ที่เพื่อนเลือกซื้อก็จะอยู่ในระบบเรียบร้อยแล้วครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดี ถูกลอตเตอรี่กันทุกคนนะครับ
อะไร จะหาเลขแบบใดยังไงก็มี โชคดีลอตเตอรี่ออนไลน์ สแกน คิว อาร์ Code ง่ายกว่า ตรงไหนก็เจอเดินไปไหนก็มีเจออีกแล้ว
ครับ โชคดีลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ ซื้อง่ายนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code หรือกดไปที่ลิงก์ของคนขายนะครับ อ่าแล้วก็ ซื้อได้ในราคา แปดสิบ บาทนะครับเท่านั้นนะครับ แปดสิบ บาท นะครับเอามาดูกันที่ ปฏิทินคำชะโนดกันต่อนะครับสำหรับ เดือนพฤษภาคมนะครับวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับปฏิทินคำชะโนดนะครับผมให้ความสนใจไปที่ ในส่วนของหางนะครับ เพราะในส่วนของหางนี่ ช่วง กลางกลางเดือนนะครับส่วนมากจะ ออกนะครับส่วนมากจะเข้านะครับ โดยส่วนของหางปฏิทินหางพญานาคนะครับก็จะมีเลข ห้าแปด นะครับ ห้าเจ็ด แปดเจ็ด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง แปดเก้า แปดหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวเด่นมากๆนะครับ ส่วนมากมันจะออกทางปลายหางในช่วงประมาณวันที่สิบเจ็ด นะครับลอตเตอรี่ออกกลางเดือนจะออกปลายหางนะครับ แล้วเราก็มาดูที่เลขกำลังวันนะครับ เลขกำลังวันวันที่สิบหก พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้านะครับเลขกำลังวัน อ่าก็ยังมีเลขสี่สองโชว์ขึ้นมาอยู่นะครับ มีเลขสี่สอง สี่เจ็ด สองเจ็ด สี่แปด สองแปด สี่หนึ่ง สองหนึ่ง นะครับเจ็ด แปด หนึ่ง สี่นะครับมี สี่ตัวนะครับในเลขกำลังวันนะครับ ในส่วนของ เลขข้างล่างนะครับซึ่งเป็นเลขเท่าแก่น้อย นะก็ยังเป็น จุดที่สนใจกันอยู่นะครับ เลขหลายตัวนะครับเลขหลายตัวนะ ก็ให้พี่น้องไป เลือกจับซื้อหรือถ้าให้ชัวร์ๆก็คือ ซื้อปฏิทินมาเก็บไว้นะครับซื้อปฏิทินมาเก็บไว้ นะครับเพราะว่าปฏิทินคำชะโนดนะครับไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับ ทุกงวด ต้องติดนะครับต้องมีติดเหมือนเหมือนกับงวดวันที่สอง พฤษภาคมนะครับวันที่สองวันแรงงานนะครับสี่สองนะครับตรงๆเลยไม่ต้องกลับ นะครับ แต่ในส่วนของงวดวันที่สิบหกนั้นนะครับ ผมจะเน้นกันที่ปลายหางนะครับ เน้นที่ปลายหางของพญานาคก็มีห้าแปด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด นะครับห้าเก้า ห้าหนึ่ง แปดเก้าแล้วก็แปดหนึ่ง นะครับ คลิปนี้นะครับก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว มี อะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะลง ซ้ำอีกนะครับในส่วนของเดือนพฤษภาคมนะครับ ช่วงนี้เอาขอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมต้องการแนะนำให้กับพี่น้องรู้จัก โชคดีลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับขายใบละแปดสิบบาทนะครับ ขายใบละแปดสิบบาทนะครับ มี การ งวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่สองที่ผ่านมา คนที่ซื้อ กับโชคดีลอตเตอรี่ออนไลน์ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งไปนะครับ อีกประมาณ วันสองวันนะครับก็จะ ไปขึ้นเงินให้นะครับขึ้นจ่ายจริงนะครับจ่าย ตรงนะครับจ่ายจริงนะครับคนที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่กับโชคดี ลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับเป็นคนจังหวัดอยุธยานะครับ พรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้นี่แหละนะครับ บริษัทโชคดีจะไป ขึ้นเงินให้นะครับเอาเงินไปให้ถึงบ้านนะครับถึงหัวกันไดบ้าน โดยไม่หักเปอร์เซ็นต์แม้แต่บาทเดียวนะครับ อันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิป ปฏิทินคำชะโนดนะครับ ให้จุดสนใจไว้ที่ปลายหางนะครับ ทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่ความเชื่อของพี่น้องนะครับ อชอบเลขไหน ชอบตัวไหนก็ โปรดใช้วิพิจวินิจพิจารณาด้วยนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ